สวัสดีค่ะทุกคน พี่นุชกลับมาประจำการแล้วนะคะ รีบลงเซรั่มก่อน วันนี้นะคะพี่นุชจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มาตอบคำถามนะคะสำหรับ ที่หลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่า ตอนนี้เซรั่มนะคะลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ย มันมีตามท้องตลาดเยอะแยะทั่วไปเลย ทำไมพี่นุชถึงเลือกตัวนี้นะคะทำไมพี่นุชถึงเลือกเป็น JK Serum นะคะ มาต่อพอดีเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาสั่งครีม ที่พี่นุชนะคะเลือกเป็นแบรนด์นี้นะคะ JK Serum เพราะว่า เราจะเห็นว่าในท้องตลาดเนี่ยมีเซรั่มที่ช่วย ลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระ เยอะแยะมากมายเลย โฆษณาแบบดีๆน่าเชื่อถือทั้งนั้นเลยแต่บอกเลยว่าพี่นุชเนี่ยไม่เลือกของจากโฆษณา ไม่เลือกครีม <laughs> ไม่เลือกเซรั่มจากโฆษณาเพราะอะไรเพราะว่าพี่นุชโดนมาเยอะแล้วอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า โดนมาตั้งแต่โอ้โห ครีมในเน็ตทั่วไปยันครีมหมออะค่ะ แม้แต่ ครีมฝ้า ที่แพทย์ผิวหนังมาทำเองพี่นุชก็ลองมาแล้ว เคยมาแล้วทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์เนี่ยก็เลยสอนพี่นุชว่า เราจะซื้อ ครีมหรือเซรั่มหรืออะไรเกี่ยวกับผิวหน้าสักอย่างนึงเนี่ย ให้เลือกที่ ingredient นะคะหรือส่วนผสมนั่นเองนะคะแล้วสิ่งที่ พี่นุช เรียนรู้มานะคะจากประสบการณ์ด้วยจากที่ได้เรียนมาด้วยนะคะก็คือว่า เจ้าตัว วิตามิน B3 หรือที่เรียกว่าไนอาเซลามายนะคะ เขาเป็นตัวที่แบบมีผลงานวิจัยรองรับเยอะมากนะคะว่า ตัวของเจ้าพี่นุชจะเรียกง่ายๆว่าวิตามิน B3 เนี่ยนะคะเขาช่วยในเรื่องของ ลดเม็ดสีนะคะให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส นะเมื่อเม็ดสีเนี่ยลดลงนะคะเขาก็จะสามารถที่จะลดฝ้าลดกระได้นะคะลดการเกิดฝ้าใหม่ในอนาคตได้ด้วยนะ คือเจ้าวิตามิน B3 เนี่ยมีใช้กันมา ใช้ในเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางเนี่ยมากว่า 20 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ นอกจากในเรื่องของลดพวกฝ้ากระลดเลือนฝ้ากระนะคะได้จริงแล้วนะคะเขายังไม่ ป้องกันเนี่ยการเกิดฝ้าถาวรในอนาคตได้ด้วยนะคะ พร้อมกับช่วยลดเลือนริ้วรอยเพราะตัวของเขาเนี่ยจะไปช่วย วิตามิน B3 เนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวเราเนี่ยให้ผิวตึงเด้งเด็กนะคะพี่นุ้ยอายุ 42 แล้วนะคะ จากเมื่อก่อนหน้าป้ามากยังกลับมาเด้งได้ขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ เขาจะช่วยทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยค่อยๆแข็งแรงฟื้นฟูให้ค่อยๆแข็งแรงขึ้นจากการที่เขาไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เซรามายนะคะใต้ชั้นผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็นอกจากจะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆแล้วนะคะเมื่อผิวเราแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะช่วยลดการเกิดสิวได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นสิวก็เลยใช้เจ้า วิตามิน B3 เนี่ยแล้วสิวหายด้วยนะคะซึ่ง ยังไม่หมด คุณสมบัติที่ดีของวิตามิน B3 อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาช่วยป้องกันรังสี UV ได้ระดับหนึ่งนะคะช่วยลดการเกิดมะเร็งผิวหนังได้นะคะในอนาคตนะพร้อมทั้งเขายังช่วย ลดกระบวนการการเกิด โรคที่เกิดจากผิวหนังอักเสบต่างๆนะคะไม่ว่าจะ สิว ไม่ว่าจะผิวไหม้ผิวเบิร์นหรือ เขาเรียกว่าอะไร ผิวหนังอะค่ะเป็นโรคเกี่ยวกับพูดง่ายๆว่าโรคเกี่ยวกับผิวหนังทุกๆอย่างเนี่ยเจ้าวิตามิน B3 เนี่ยเขาก็จะช่วยลดตรงนั้นได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจ้าวิตามิน B3 เนี่ยเขาจะซึมเข้าไปแล้วช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเซรามายในชั้นผิวของเรานะคะ ซึ่ง อย่างที่พี่นุชบอกว่าเขาใช้กันมาเป็น 20 ปีแล้วนะคะ เป็นส่วนผสมในครีมทั่วไปเลยแต่ ยี่ห้อไหน แบรนด์ไหน จะใส่เยอะกว่ากันเท่านั้นเองซึ่ง JK นะคะ JK แบรนด์นะคะพี่นุชดูแล้วเนี่ยก็คือไนอาเซรามายเนี่ยเป็นส่วนผสมตัวที่3นะคะรองจาก น้ำนะคะแล้วก็ ตัว ตัวไฮยา <laughs> ไฮยาลูโรนิกนั่นแหละ ตัวหนังสือมันเล็กเลยอ่านช้าหน่อย แต่พี่นุชอะ คือดูแล้วว่าเป็นส่วนผสมตัวที่3เลย ก็คือเวลาที่เขาลง ingredient เวลาที่เขาลงส่วนผสมเนี่ย เวลาที่ลงนะคะ ก็คือเขาจะลงตาม ส่วนผสมที่เยอะสุดนะคะ เรียงลงไปจนถึงน้อยสุดนะ ซึ่งพี่นุชดูแล้วเนี่ยแบรนด์อื่นนะแบรนด์อื่นที่พี่นุชเคยเจอโฆษณาว่าดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ พอไปดู ingredient แล้วเนี่ย ใส่แค่แบบ เหมือนมันจะไม่มีผลอะไรกับผิวเราเลยอะ่ะ นั่นแหละพี่นุชก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าที่เลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขามีวิตามิน B3 อยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะ และวิตามิน B3 นะคะ มีประโยชน์กับผิวมากๆเลย พร้อมทั้งให้ความปลอดภัย โอกาส ของคนที่จะเกิดการแพ้ตัวนี้ยากมากนะคะ วิตามิน B3 น้อยไม่ใช่อ่ะไม่ใช้คำว่ายากดีกว่า ใช้คำว่าโอกาสที่จะเกิดการแพ้เนี่ยน้อยมาก เพราะเขาเหมาะสำหรับผิวอ่อนบาง อย่างที่พี่นุชบอกว่าเขาไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เซรามายในชั้นผิวเรานะคะ แล้วก็ยิ่งมาใช้คู่กับครีมไข่มุกบัวหิมะนะคะ ยิ่งทำให้ฝ้ากระจางลงได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ แต่ก็เน้นย้ำว่าไม่ใช่ใน3วัน7วันอยู่ดีนะคะ ถ้าในเรื่องของฝ้ากระเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยพี่นุชให้ใช้ประมาณ1เดือนนะคะ ประมาณ1เดือนจะเริ่มเห็นผลใน1ระดับนะคะ ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าคนที่เป็นสิวเนี่ยพี่นุชให้ 2-3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์เลยค่ะ สิวหาย รับประกัน ตอนนี้พี่นุชเห็นมีโฆษณาเยอะแยะมากมายนะ ซึ่งพี่นุชลองมาหมดละ ลองทดลองทดสอบมาตอนที่หน้าพังเยอะๆอะ ครีมดารา ครีมหมอ ครีมอะไรก็ผ่านมาหมดแล้วค่ะ ก็ได้แค่ดีขึ้นแต่ก็ไม่หาย ก็หลังจากลงเซรั่มนะคะ ก็ลงไข่มุกแบบพี่นุชเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยขมิ้นไพรผสมบัวหิมะของเรา สวยครบเซตค่ะ เซต800ที่พี่นุชจัดให้นะ หรือถ้าใครจะซื้อเซรั่มอย่างเดียวนะคะ ซื้อแยกนะ เซรั่มก็อยู่ที่450 บาทนะคะ ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะอยู่ที่กระปุกละ100 บาทนะ แล้วก็ขมิ้นไพรก็100 บาทจ้า แล้วก็ถ้าใครอยากได้สบู่ด้วยนะคะ สบู่ก็ อยู่ที่ก้อนละ 89 บาทนะคะ ก้อนใหญ่สะใจ ก้อนหนึ่งเนี่ย ถ้าล้างหน้าอย่างเดียวพี่นุชให้ไปเลย 2 เดือน ใช้ยังไงได้ 2 เดือนแน่นอนดูดิ ก้อนเท่าหน้า <laughs> แต่ถ้าซื้อคู่กับเซ็ตโปรครีมนะคะ เซ็ตโปรครีมนะ สามารถใช้โปรครีมแลกซื้อก้อนนี้ได้ในราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็เซ็ตโปรครบเซ็ตหน้าใสแบบพี่นุชเลยนะคะ ที่พี่นุชให้ดูนะคะ ก็คือเซรั่ม ล้างหน้าด้วยสบู่และเซรั่มนะคะ และ ไข่มุกผสมบัวหิมะ สบู่บัง <laughs> แล้วก็ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะนะคะ แล้วก็ พี่นุชเอาขึ้นมาหรือเปล่าวะ ไม่ได้เอาขึ้นมาอีกกระปุกหนึ่งก็คือเป็นกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ เซตนะคะ ครีม 3 เซรั่ม 1 แล้วก็สบู่ 1 นะคะ อยู่ที่ 800 ครบเซตเลยทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ใช้ได้เดือนกว่าถึง 2 เดือน พี่นุชรับประกันว่า 1 เซตน่ะ หน้าคุณจะ ไบรท์ขาวใสขึ้นระดับหนึ่งเลยนะคะ รับประกันเลยถ้า 1 ชุดไม่เห็นผลนะคะ มาจัดการมาเรียกเงินคืนได้เลย ยังไงเห็นผลแน่นอน 1 เซตนะคะ เห็นผลระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าโอ้จางแบบ 100% เลย ถ้าคนเป็นหนาๆอย่างพี่นุชนะ อย่างน้อยก็ประมาณ 3 เดือน มันจะเห็นผลชัดเจนเลยว่า เนี่ย อันเนี้ยแต่อันเนี้ยพี่นุชใช้มาเป็นปีแล้วนะ พี่นุชใช้มาเป็นปีแล้ว ดู ที่เนี่ย อันนี้คือกระปุกที่พี่นุชเก็บไว้ เนี่ยคือพี่นุชใช้เองหมดไปเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เก็บไว้ทั้งหมดนะ อย่างที่บอกว่า ทิ้งไปประมาณ 2-3 ชุดอะ 2-3 ชุดแรกที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจจะขาย พอมีคนทักว่าหน้าใส ว่ามีคนหน้าใสฝ้าหายอะไรเงี้ยถึงได้ขายด้วยดีกว่า ก็เลยถึงได้เริ่มทำคลิปทำวิดีโอ ก็เริ่มเก็บด้วยว่าตัวเองใช้ไปเท่าไหร่ เพื่อยืนยันให้ลูกค้ามั่นใจว่า ครีมของเราเนี่ยเป็นของแท้เกรด A นะคะนำเข้านะคะนำเข้าโดยตรงนะคะ เป็นของแท้เกรด A แน่นอนนะคะ ไม่มีสารอันตรายแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยพี่นุชเนี่ยใช้มา ปีกว่าแล้วนะคะ กว่าจะแบบ จากหน้าป้าริ้วรอยอย่างเยอะ สิวอย่างเยอะ ฝ้าอย่างเยอะ มาหายได้ขนาดนี้ มาใส่ได้ขนาดนี้นะคะ พร้อมทั้งริ้วรอยก็หายไปด้วย โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์สนใจนะคะ ทักถามเข้ามาได้เลย ถ้าคุณมีงบประมาณเยอะ คุณสะดวกที่จะเข้าคลินิก สะดวกที่จะใช้เคาน์เตอร์แบรนด์เข้าเลยนะคะ เราไม่ว่ากัน แต่สิ่งที่พี่นุชแนะนำเนี่ย พี่นุชแนะนำจากประสบการณ์ตัวเอง ตัวเองใช้แล้วหายใช้แล้วดีนะคะ ไม่ได้ ตั้งใจที่จะแบบไปบัฟไปอะไรใครนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าน่าจะ ไม่เกิดดราม่ากันเนาะ แนะนำอยากช่วยเหลือคนที่งบประมาณน้อยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ